สวัสดีเช้าวันนี้เลยนะครับทุกคน วันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกครับ ผมได้สร้างเพจมาครับ ชื่อเพจชื่อว่า cmmo สิบห้า นะครับ ซึ่งเพจนี้นะจะเต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย ที่ผมจะคิดค้นขึ้นมา ซึ่งพูดไปพูดมามันก็ดูน่าสนุกนะทุกคน นี่เต้นโชว์เลย ติดติดตีติดติดติดถ้าเกิดใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมด้วย วันนี้ผมจะลงกิจกรรมไอ้นี่นะวันเกิดของผมนะ ซึ่งรีบส่ง ซึ่งส่ง fan art มาครับ ใครที่มี fan art วันเกิดผมก็ส่งมาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปโชว์ด้วย ให้โชว์ให้ดู fan art ตอนท้ายด้วยแหละ เฮ้เฮ้เฮ้ถ้างั้นเรามาพูดเพียงแค่นี้ครับ ถ้างั้นเราตัดเข้าคลิปกันเลยครับ bye เดี๋ยวเพจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับ
You got me on my mind.